สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาดูความแจ่มความสว่างนะครับของโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson กันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก่อนนี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson มือ2นะครับแต่สภาพดีทีเดียวนะครับมีรีโมทมานะครับสำหรับสเปคของเจ้าโปรเจคเตอร์ Epson ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-S41 นะครับความสว่าง 3,300 ลูเมนนะครับ contrast นะครับหรือว่า contrast ratio 15,000 ต่อ 1 นะครับในส่วนของความละเอียดนะครับก็ 800 คูณ 600 หรือว่า SVGA นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มีช่องต่อ HDMI ด้วยนะครับแล้วก็มีช่องต่อ AV เหลืองแดงขาวนะครับแล้วก็มี VGA นะครับสำหรับต่อคอมพิวเตอร์กับโน้ตบุ๊กนะครับเอาละครับพร้อมแล้วก็ เดี๋ยวเรามาทดสอบชมคลิปกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าจะแจ่มสว่างสักแค่ไหนกันนะครับคุณผู้ชมครับมากันเลยครับ คุณผู้ชมดูครับ สุดยอดจริงๆครับดูครับ มาดูความแจ่มความสว่างนะครับคุณผู้ชมโอ้โห สำหรับเจ้า Epson ตัวนี้ครับโอ้โห ดูครับ ดำเป็นดำขาวเป็นขาวแล้วครับคุณผู้ชมครับ สวยงามครับคุณผู้ชม ดูครับ ภาพสวยงามนะครับตัวนี้สุดยอดมากครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Epson 3,300 ลูเมนตัวนี้ครับดูครับ โอ้โหสุดยอดมากครับดูครับ สีสันแจ่มจรัสสวยงามจริงๆครับตัวนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกียรติจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ